เห็นข้อความเห็นถ้อยคำที่มัดใจ เพิ่มพลังเพิ่มอีมานให้ก้าวไกล มุสลิมที่ห่วงหาเอื้ออาทรประทับใจจะอยู่ไกลจะส่งไปกำลังใจถึงกัน ใช้เวลาเชื่อมสัมพันธ์ผ่านมาหลายปี และเวลาช่วงที่ดี เราตื้นตัน ก็ไม่รู้ว่าวันไหน คือวันที่เราต้องจากกันแต่จะคิดถึงวันนั้น น้ำตามันไหลออกมา ไม่รู้จะเจออีกนานเท่าไรไม่รู้เลยเวลามีนานแค่ไหนรอยยิ้มและกำลังใจ ที่ให้คุณ ที่รู้วันนี้แค่เสียใจหากไม่มีเราอีกต่อไป แต่โปรดจงจำเอาไว้อัลลอฮ์อยู่กับเรา ด้วยสัมพันธ์ด้วยเวลา ที่ให้กัน จึงมีเธอจึงมีฉัน และเข้าใจ ด้วยความรักและศรัทธาถึงเวลาที่เราต้องจากไปแต่ผูกพัน แต่หัวใจ ไม่เคยลืม
ความรู้สึก ของพี่น้องที่มาร่วมงานเนี่ยผมยังรู้สึกพี่น้องมาด้วยใจเหมือนเดิมแต่ว่าความรู้สึกที่เปลี่ยนไปคือผมมีความรู้สึกว่าผมใกล้ชิดกับอัลลอฮ์แล้วก็มีความรู้สึกว่าวันนี้พี่น้องที่มาเนี่ยมาพร้อมกับหัวใจจริงๆงานนี้เป็นงานที่เราบอกว่าเป็นงานแห่งความรักและการแบ่งปันจริงๆไม่มีการซื้อไม่มีการขายไม่มีเรื่องของการค้าวันนี้ไม่ใช่จัดงานของผู้จัดกับผู้ฟังครับแต่เป็นการจัดงานที่พี่น้องที่เป็นครอบครัวเดียวกันเข้ามาเจอกันคนที่ไม่เคยเห็นหน้ากันได้มีโอกาสมาเจอกัน
การที่เรา เป็นคนทำอาหารมาแล้วมันจะต้องมีคนกิน ถ้าไม่มีคนกินเราก็จะไม่ได้บุญนะครับ คือมีคนให้ต้องมีคนรับอ่ะ มันถึงจะเกิดบุญ ถ้ามันมีคนให้แล้วไม่มีคนรับบุญมันจะไม่เกิด
คือคนที่ไม่ได้มาครั้งนี้ พลาดมากเลยวันนี้เหมือนกับ พี่น้อง มา ไงมาเจอกันนะครับ มาอยู่ร่วมกันมาทักทายกัน
เป็นรายการที่ พูดถึงศาสนาอิสลามง่ายๆที่ ประชาชนพอเข้าใจอะครับผมแล้วก็พูดถึงความเมตตาของอัลลอฮ์ครับผม
จะมีหนึ่งท่านในที่นี้เท่านั้นครับ ที่ได้รับเลือกจากอัลลอฮ์ให้ไปอุมเราะห์ฟรี 45,000 บาทครับ
ด้วยความรักและศรัทธา ถึงเวลาที่เราต้องจากไปแต่ผูกพัน แต่หัวใจ ไม่เคยลืม ไม่รู้จะเจออีกนานเท่าไรไม่รู้เลยเวลามีนานแค่ไหนรอยยิ้มและกำลังใจ ที่ให้คุณ ที่รู้วันนี้แค่เสียใจหากไม่มีเราอีกต่อไป แต่โปรดจงจำเอาไว้อัลลอฮ์อยู่กับเรา แต่โปรดจงจำเอาไว้อัลลอฮ์ไม่ลืมเรา